หลังจากที่เราเรียนรู้ทฤษฎีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ขั้นตอนการประกอบของหัวเลเซอร์เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ โดยอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือตัวหัวเลเซอร์ครับ และก็ตัวของแว่นตากันแสงเลเซอร์ครับ ตอนใช้งานเราต้องใส่แว่นตาไว้ตลอดนะครับ เพื่อป้องกันแสงเลเซอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขั้นตอนประกอบกันเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอาแขนกลขึ้นมาครับ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของด้านหน้านะครับ จะมีช่องเอาไว้ใส่ของตัวหัวต่างๆอยู่นะครับ ให้เราทำการนำหัวเลเซอร์ครับ ส่วนนี้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเสียบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะที่ได้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราใส่ให้สุดเลยนะครับ ในส่วนต่อมาครับ ให้เราทำการไขด้านล่างเพื่อล็อกแน่นมันครับ เมื่อล็อกแน่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเสียบสายกันเลยนะครับ โดยช่องที่เราจะใช้ก็คือช่องด้านบนนี้ครับ โดยช่องที่จะใช้เนี่ยจะมีเลขสามแล้วก็ในส่วนของ เลขห้าครับ กรณีที่มีพลาสติกนี้ก็สามารถแกะได้เลยนะครับ แล้วตัวหัวเลเซอร์จะมีสายทั้งหมดสองสีครับ ก็คือสีเขียวแล้วก็สีแดงครับ โดยให้นำสีเขียวเสียบไปที่ช่องเลขสามครับ แล้วก็นำสีแดงนะครับ เสียบไปที่ช่องเลขห้าครับ เมื่อเสียบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการประกอบหัวเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวิธีการใช้งานหัวเลเซอร์เนี่ยใช้งานอย่างไรครับ ก็หลังจากที่เราได้เรียนรู้การประกอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อมานะครับ เราจะมาดูกันว่าหน้าโปรแกรมเนี่ยใช้งานยังไงบ้างนะครับ โดยวิธีการใช้งานหัวเลเซอร์กับโปรแกรมนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือให้เราทำการกดไปที่ Connect ก่อนครับ เพื่อเชื่อมโปรแกรมเข้ากับตัวแขนกลครับ เมื่อเรากด Connect ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวอักษรก็จะสลับจาก Connect เป็น Disconnect นั่นเอง ในส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของ การเปลี่ยนหัวนะครับ โดยให้เรากดเลือกไปที่หัวเลเซอร์ครับ แล้วในส่วนต่อมานะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งาน ให้เราทำการกด Home ก่อนทุกครั้งนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมของแขนกลนั่นเองนะครับ เมื่อได้ยินเสียงดังปี๊บนะครับ แปลว่าตอนนี้แขนกลเราพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเราจะใช้ฟังก์ชันส่วนไหนนะครับ โดยฟังก์ชันที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันในส่วนของ Write and Draw นะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเรากดคลิกเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำฟังก์ชันที่ในส่วนของหน้าโปรแกรมที่เราจะใช้กันนะครับ โดยหน้าโปรแกรมที่เราใช้นะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของ Operation Panel ครับ เอาไว้ควบคุมตัวแขนกลครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างครับ ก็คือ ส่วนของเลเซอร์ครับ เมื่อเราทำการกดติ๊กไปที่เลเซอร์นะครับ ตัวเลเซอร์ก็จะทำงานครับ แล้วก็จะมีแสงสีม่วงมานั่นเอง แปลว่าตอนนี้หัวเลเซอร์เราใช้งานได้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็คือในส่วนของ speed ครับ speed ก็คือ เป็นการเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วในการใช้งานหัวเลเซอร์นั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ เป็นในส่วนของ Input Shape แล้วก็ Input Text ครับ ในส่วนของ Input Shape เราก็สามารถที่จะนำเข้ารูปร่างมาได้นะครับ โดยรูปร่างเนี่ยก็จะมีให้มาก็คือ เป็นวงกลม เป็นสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมครับ โดยโปรแกรม DoBot ก็จะมีให้มาเป็นพื้นฐานนั่นเองนะครับ แล้วในส่วนของ Input Text นะครับ Input Text ก็คือ เราสามารถที่จะเพิ่มตัวอักษรเข้าไปได้นะครับ ตามที่เราต้องการเลย แล้วกรณีที่เรามีรูปหรือว่าเรามีไฟล์ของเราอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำรูปนั้นมาได้เหมือนกันนะครับ ให้เรากดไปที่ Open ครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัว DoBot เนี่ยสามารถที่จะเอาไฟล์จากด้านนอกมาได้เช่นกัน โดยไฟล์ที่ตัว DoBot รองรับในการเลเซอร์เนี่ยก็จะมีไฟล์ เอส วี จี ไฟล์ บี เอ็ม พี ไฟล์ พี เอ็น จี ไฟล์ เจ พี จี ไฟล์ พี แอล ที ไฟล์ ดี เอ็กซ์ เอฟ และก็ไฟล์ DoBot นั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะนำเข้าไฟล์ได้เช่นกัน แล้วในส่วนต่อมานะครับ ในส่วนที่เราจะใช้งานก็คือส่วนของ Auto Z แล้วก็ Sync Pose นะครับ โดยในส่วนของ Auto Z นะครับ Auto Z ก็คือการ set zero มันนะครับ ก็คือการเซตระยะนั่นเองว่าเราต้องการใช้ระยะไหนนะครับ ในส่วนต่อมาคือส่วนของ Sync Pose ครับ Sync Pose จะเป็นการเริ่มต้นก่อนที่จะเริ่มต้นเลเซอร์นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองให้ดูกันเลย โดยในส่วนที่ผมจะใช้ส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นการ Input Shape นั่นเอง ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอใช้เป็นวงกลมแล้วกัน เมื่อเรานำวงกลมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีสองส่วน ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยแปลว่าวงกลมนี้ตัวแขนกลสามารถที่จะเลเซอร์ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ตัววงกลมขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แปลว่าตัวแขนกลไม่สามารถยืดหรือหดไปเลเซอร์ในส่วนนั้นได้นั่นเอง ในส่วนนี้ผม ก็ขออนุญาตวางไว้ในส่วนนี้แล้วกัน การวางจุดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับ แต่ในส่วนนี้เนี่ยผมก็จะขอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการเซต Auto Z นั่นเอง เดี๋ยวผมก็ขออนุญาต ปรับระยะก่อนนะครับ และเราให้กด เลเซอร์ดูว่ามันระยะนี้เราสามารถที่จะทำงานได้หรือเปล่า เมื่อเรากดแล้วนะครับ แสงสีม่วงก็จะ โผล่ออกมานะครับ เมื่อเราได้ระยะที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกด Auto Z เพื่อ Set Zero นะครับ แล้วในส่วนต่อมาคือส่วนของ Sync Pose ให้เราทำการกด Sync Pose นะครับ เพื่อให้ตัวแขนกลเนี่ยเลื่อนไปในจุดที่เราได้วางตัวอักษรหรือวางในส่วนของ shape ไว้นะครับ แล้วเมื่อเราได้ระยะที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้เราทำการกด Start ได้เลยนะครับ เมื่อกด Start ตัวเลเซอร์ก็จะเริ่มทำงานในส่วนที่เรานำเข้า shape มานะครับ โดยเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีตัวดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวเลขที่นับอยู่ด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ ว่ามันทำงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะดูได้จากหน้าโปรแกรมได้เลย เมื่อตัวเลเซอร์ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวแขนกลก็จะหยุดทำงานแล้วก็เลเซอร์ก็จะหยุดทำงานเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ก็คือเป็นการนำเข้าเทคนะครับ ผมก็ขอลบในส่วนนี้ออกไป แล้วก็จะมาดูในส่วนของ input text นะครับ โดย text เนี่ยเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเป็นหนึ่งตัวอักษรละกัน โดยตัวอักษรที่ผมจะใช้งานก็คือตัวกอไก่ครับ และเราก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นตัวหนา หรือว่ามีขีดเส้นใต้ หรือว่าเป็นตัวเอียงก็ได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเป็นตัวหนาแล้วกัน ก็สามารถกดไปที่ตัว B ได้เลยครับ คราวนี้ตัวอักษรก็จะเป็นตัวหนาแล้ว แล้วเมื่อเราทำการกดโอเคนะครับ ก็จะเป็นการนำตัวอักษรเข้ามาครับ แล้วเราก็ดูความเหมาะสมว่าเราต้องการที่จะเลเซอร์ในส่วนตรงไหนนะครับ เมื่อเราวางในจุดที่เหมาะสมแล้วให้เรากดที่ Sync Post เหมือนเดิมครับ เพื่อไปกำหนดจุดเริ่มต้นครับ แล้วเมื่อเราคิดว่าจุดนี้คือจุดที่เราต้องการแล้วให้เราทำการกด Start ได้เลยครับตอนนี้ก็ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้งานหัวเลเซอร์เบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ที่ผมได้ทำการเลเซอร์ไปเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้งานหัวเลเซอร์เบื้องต้นครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ